สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มรถหยอดข้าวนาตมโซนจังหวัดพิจิตรครับ วันนี้ผมพามาชมครับ แปลงของลูกค้าครับ ทำเทือกสวยครับ เจ้านี้หยอดเป็นรอบที่ 3 แล้วครับ การทำเทือกก็จะไม่มีปัญหานะครับผม ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังจะสอบถามเข้ามานะครับว่าทำเทือกยังไงนะครับผมก็คือ ผมจะแบ่งเป็น 5 step คือ 5 วันนะครับ สมมติวันที่1นะครับ ลุงลุงป้าป้านะครับ ปั่นเสร็จลูบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ขังน้ำไว้นะครับสำหรับวันที่1เนาะ ขังน้ำไว้ยังไม่ต้องปล่อยน้ำออกครับ เป็นวันที่2ที่3ครับ หมักไว้2วันนะครับผม เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้2วัน คือยังไม่ต้องปล่อยน้ำออกครับ2 3เรามาปล่อยน้ำวันที่4ครับ เราปล่อยน้ำวันที่4เลยครับ ปล่อยถ้าเป็นดินเหนียวปล่อยเลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นดินทรายก็ มาปล่อยช่วงเย็นๆหน่อยครับ ถ้าเป็นดินเหนียวปล่อยช่วงเช้าก็ได้เนาะ แล้ววันที่5เราทำการหยอดครับสเต็ปเราจะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเทือกกับโคนเราเนี่ยจะเซตตัวครับ ในที่เราหมักไว้2วันนะครับ ที่เราไม่ปล่อยน้ำออกเนี่ย โคนมันจะเซตตัวแล้วเวลารถหยอดข้าวมาเนี่ย ตัวกรีดร่องครับ มันจะกรีดแล้วแถวมันจะตรง ข้าวมันจะอยู่บนร่องแล้ว เลนมันจะไม่ไหลมาทับกันนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการ หมักเทือกไว้2วันครับ โดยการที่เราไม่ปล่อยน้ำออกเนาะหลังเราปั่นและลูบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับแช่ข้าวนะครับผมก็ ถ้าเป็นพันธุ์ข้าวในกระสอบนะครับ เราก็ไม่ต้อง ตักขี้รีบครับ ก็แช่ทั้งกระสอบได้เลยนะครับ ก็คือ เราจะแช่ก่อนหยอด2วันนะครับผมสมมุติว่าเรามี คิวหยอดวันที่5นะครับ เราก็แช่วันที่3ไปเลยครับ เราแช่วันที่3 1คืนครับ24ชั่วโมง แล้ววันที่4แล้วก็ขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาน้ำราดนะครับ เน้นนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำราดเนาะสำหรับหน้าฝนนะครับ ถ้าเกิดเราเอาขึ้นมาจากที่เราแช่แล้วเนาะก็หาผ้าหรือว่าเอาเข้าที่ร่มไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เมล็ดข้าวเนี่ยครับมันเปียกครับ เพราะถ้าเปียกมาเนี่ยหยอดข้าวมานะครับ ข้าวมันจะติดโม่นะครับ มันจะ ไม่ เขาเรียกว่ามันจะติดโม่แล้วมันจะไม่ค่อยออกครับผม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำตามนี้นะครับ รับรองนะครับว่าเทือกของท่านก็จะ ดีและก็หยอดออกมาก็จะเป็นกอนะครับผม ไม่ยุ่งยากครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ รอบแรกแล้วอาจจะขลุกขลักกันมากครับ รอบ2รอบ3นี่คือเราเป็นหมดแล้วครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับตั้งแต่ ข้าวตั้งแต่เริ่มหยอดยันเริ่ม10วัน ยันเริ่ม 34-40 วันจนถึงข้าวท้องนะครับผม จะเห็นได้ว่า นาหยอดมันประหยัดจริงๆครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำนาแบบลดต้นทุนแบบเรานะครับ หรือว่าสนใจที่อยากจะ จ้างเราไปหยอดนะครับ ติดต่อครับผมมีเบอร์ขึ้นไว้ตอนต้นคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโซนจังหวัดพิจิตรใกล้เคียงครับ แล้วก็นครสวรรค์กำแพงพิษณุโลกครับ ผมรับหยอดหมดเลยครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ราคาเริ่มต้นที่ 200 บาทครับ ยังไงคุยกันก่อนได้ครับผมทำนาแบบลดต้นทุนครับ รถหยอดข้าวนาตมโซนจังหวัดพิจิตรครับ สวัสดีครับ